เบลล่าราณีพูดแล้วหลังได้รับดอกไม้จากหนุ่มสวิตเซอร์ไพรส์วันเกิดคนแรก ปิดฉากความรัก เก้า ปีสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์เลิกเบลล่าราณีโดยทั้งคู่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สาม แต่ที่ต้องเลิกกันเป็นเรื่องของการปรับจูนกันไม่ลงตัว ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน เรื่อง move on ตอนนี้เวียร์มีคนคุยใหม่แล้วเป็นคนนอกวงการ เพราะโสดแล้วทำอะไรก็ได้ ล่าสุดทางด้านเบลล่าราณีเดินทางไปออกรายการสามแซ่บโดยทางด้านเบลล่า และได้พูดคุยถึงเรื่องที่เจ้าตัวเพิ่งได้เดินทางไปเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นทริปเบลล่า หลังเลิกเวียร์ ศุกลวัฒน์โดยหนุ่มกรรชัยได้ถามว่าไปเมืองนอกมีหนุ่มๆมาจีบไหมซึ่งทางด้านเบลล่า ก็ตอบว่ามีมองมองบ้างบางทีก็มีแบบแซวๆบ้าง แต่มีผู้ชายให้ดอกไม้ด้วยที่สวิต โดยทางด้านเบลล่าได้ยิ้มแบบกรุ้มกริ่มก่อนตอบว่าคือว่าเราไปร้านค้าที่มีพนักงานเป็นคนไทย และช่วงนั้นใกล้วันเกิดเราเจ้าของร้านเห็นพาสปอร์ตเห็นเราว่าเกิดพรุ่งนี้แล้ว เขาเลยไปซื้อดอกไม้มาให้ และเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดคนแรกเลยจากหนุ่มสวิตคนนั้น เพราะเพื่อนๆพี่ๆที่ไปด้วยยังไม่มีใครเซอร์ไพรส์เราเลย